อันนั้นสิปลูกผักหยังอันน่ะ
ปลูกผักกาด
เออ
กับผักหอมป้อมและผักชี
อืมสามอย่างพี่น้องเอ้ยพวก
ก็เล็มน้อยก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
โดย
ที่เพิ่น ฝากเงินของขวัญปีใหม่มาให้เนาะแต่เล็มน้อยก็พอสิได้เอามาใช้ในครอบครัวหั่นแหละพี่น้อง
โดย แม่นซื้อ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะแวะมาเฮือนเอื้อยแหลมเพิ่นเนาะพี่น้องโดยมื้อนี้กะน้องราตรีกะมีแนวสีมามอบให้เอื้อยเพิ่นพี่น้องอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ กะยังบ่ทันออกไปทางเฮือนแม่จ้อยพี่น้องเพราะว่าทางสร้างเพิ่นยังบ่ทันมาเฮ็ดเวียกเนาะ อ่าเป็นปีใหม่พี่น้องเพิ่นก็เลยพักเนาะโดยทางเอื้อยแหลมเพิ่นกะ อ่ายากเวียกแน่พี่น้องเนาะว่านี่ก็ทางน้องเพิ่นบ่สบายก็เลยแบบพาน้องเพิ่นไปหาหมอหั้นนะพี่น้องไปกวดไปหยังเบิ่งเนาะ เป็นอัน เป็นนิ่วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยอัน อ่าบ่ได้ไปไสแล้วก็น้องราตรีก็เลยมาหาเพิ่นอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมามอบเงินให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องทางเอื้อยกับแม่เพิ่นฝากมาให้เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เห็นเอื้อยแหลมอ่าในช่องไอพามีเพิ่นแล้วก็ในเนาะอันช่องน้องราตรีหั้นแหละพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นเลยอยากให้เนาะพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นปีใหม่แน่ ได้ตั้งแต่มื้อก่อนๆแหละพี่น้องเอ้ยคาเวียกแน่ก็เลยยังบ่ทันมาให้เอื้อยเพิ่นเนาะโดยมื้อนี้ก็เลยเข้ามาทางพี่แหละพี่น้องหมู่บ้านสายบุญเนาะตอนสวยๆพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ายโมงสองโมงแล้วตอนนี้ก็เนาะเห็นเอื้อยแหลมเพิ่นจักเฮ็ดหยังพี่น้องอยู่เฮือนกะเฮ็ดเวียกอยู่แถวสวนเพิ่นนี่แหละเนาะ บรรยากาศพี่น้องนั่งอยู่ในอัน ต้นนั้นต้นเพืองบ่พี่น้องมักเพืองเนาะมันมีต้นเพืองต้นหนึ่ง อากาศอ่าดีพี่น้องแดดเนาะมันบ่หนาวปานใดแล้ว แต่เก่าน่ะหนาวหนาวพี่น้องไปไสก็ยากเนาะโดย อ่า มื้อนี้ก็เลยแวะมาทางนี้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันไปเฮือนแม่จอยพังเบิ่งตอนแลงๆพู้นแหละเนาะว่าสิไปอยู่พี่น้องไปเยี่ยมเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะ มื้อใดทางสร้างมันมาเฮ็ดเวียกพู้นแหละพี่น้องจั่งพ้อกันเนาะ หยุดปีใหม่แล้วก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิแล้วแหละเฮือนแม่จอยเพิ่นก็ได้ เนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องทางข้างเฮือนเพิ่นพู้นแหละเนาะโดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องโดย โดยพี่น้องเนาะเปิดภาพมากับพี่น้องอยู่ทางในสวนเพิ่นได้พี่น้องเนาะผู้ ป้าดบรรยากาศพี่น้องทางข้างเฮือนเพิ่นก็ มีเฮือนคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นตั้งกระตูบไว้แหละพี่น้อง เพิ่นสิออกมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ มาบ่ได้ก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดพี่น้องไอ้เฮือนก็ได้แบบ มาอยู่หลายคนแล้วเนาะสิเป็นบ้านใหญ่แล้วบัดนี้ จักเพิ่นปลูกอิหยังพี่น้องอาจจะเป็นหมากบวบเนาะเพิ่นเฮ็ดข้างขึ้นพี่น้องผู้ว่า คักๆเนาะ มันเป็นห่มพี่น้องไอ้ต้นเพืองอันนี้ก็ หมากเพืองนี่แหละผู้มีหมากเนาะ อันนี้ มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้องหวานๆเลย กินกับแจ่วพงเนาะ ฝั่งไทยเพิ่นก็เอิ้นหมากเฟืองคือกันบ่พี่น้องหรือว่าจั่งใดเนาะแต่ว่าทางฝั่งลาวเอิ้นหมากเฟือง โอ้เพิ่นปลูกอันมักบวบพี่น้องเฮ็ดข้างขึ้นเนาะรักษาเห็นแต่ละมื้อเห็นเพิ่นโฮดพี่น้องมาแต่เวียกแล้วก็ อืม ต้นมะเฟืองนี่ก็ใหญ่ๆเนาะ มีหมากมันนำนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นข้างข้างขึ้นแบบนี้เนาะพี่น้อง เห็นฝั่งไทยเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะมันงามเลยพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ โอ้ เพิ่นโฮด รักษาได้ก็งามพี่น้องอยู่ใกล้เนาะ ถ้าดินกว้างก็คือสิอยากปลูกได้พี่น้อง อันนี้จักก้อนหน่อไม้อิหยัง มาเลาะหาเพิ่นกันพู้ว้า กลางแดดเลยเนาะอันนี้ บ่ได้ใส่หมวกบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง <laughs> ทนแดดทนฝนบ่
อืมใช่
<laughs> เออ
เอามา
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อืม
ติดน้ำพัก
อ่างามแฮงอีหลีปลูกด้นในผักบัวนี่
เริ่มเติบเลยได้ได้กิน หลายเถื่อเลย ก็ได้เก็บอยู่ได้เลย ได้เก็บตลอดเลยนี่
อืม
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม งามแหละพี่น้องปลูกไว้กินเนาะผักบัวกะ อืม
เอาขี้แบ้ใช่เลย
ธรรมชาติเนาะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำ
<laughs> ว่าพี่น้องเขียวงามแต่ว่าแบบเส้นมันก็บ่ใหญ่ผักบัวธรรมชาติเด้
อืม
อันนั้นสิปลูกผักหยังอันน่ะ
ปลูกผักกาด
เออ
กับผักหอมป้อมและผักชี
อืมสามอย่างพี่น้องเอ้ยพวก
มันเคยปลูกแล้วแต่มันบ่งามเพราะมันเป็นดินนั่นดินเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
อืมต้องอันใส่พุ่นห้องก่อนเนาะ จังหวาน
ก็เลยเอาปุ๋ยมาคลุนใส่กันก่อน มันเป็นดินที่เอามาถมหั้นนะ
อืม
ถมข้างเฮือนตะกี้มาปลูกเฮือนเลย บ่ได้ซื้อดินมาถมเลยเอาดินแถวนอกนี่เข้าไปถม ข้างในพอได้เทพื้นนั่นแหละมันละลุบเลยไปซื้อดินมาใส่
อืม เลย
เป็นดินเป็นดินน้ำหน่อดินแข็งๆหั้นนะ
เออ มันเลยแบบปลูกหยังก็บ่งามเนาะ
ปลูกบ่งามเลยวันนี้แหละเอา กลัวมันเป็นแล้วอยากปลูกแค่นี้เอาพุ่นมาใส่แบบนี้
อืม พอได้กินเนาะปลูกไว้พี่น้องข้างเฮือนนี่
แม่
ดินมันแข็งแถวนี้นะให้ปลูกได้ได้
พักตั้งแต่ปลูกแต่เทือที่หนึ่งนะมันงามซ้ำทีหนึ่ง
<laughs> เส้นน้อยๆใช่เนาะ
น้อยๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ผักชี เออ
อันนี้เอาผุ่นมาใส่ไปเอาผุ่นกับแม่จอยกับปอพามีมื้อนั่นแหละ
อืม
เอามาแล้วก็ยังบ่ทันมีเวลาใส่ค่ะก็สิเห็นมื้อนี้
คือ มื้อนี้ว่างๆแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยอยู่เฮ็ดซะเพิ่นว่า
บ่ได้ออกไปนอกซ้ำมื้อนี้ก็ได้
อืม
มันบ่ตอนแรงๆสร้างก็บ่ได้มาก็เลยบ่ได้ออกไป
แม่นเพิ่นหยุดพี่น้องเอ้ยปีใหม่แน่มื้อนั้นก็ได้ แล้วแล้วบ่ตัวนั้นก็
ฮะ
นานนั้นแล้วแหละยังบ่
พะล้นแล้วเลยบ่ทันได้หว่านพัก
อืม
แล้วก็พะล้นให้มันทั่วเก็บก้นใหญ่ออกแล้วก็ทีอัน เอาผุ่นปกปัดหวานเลยกะ
อืมโดย อันนี้เป็นผักนางเลิศบ่นี่
พักนางเลิศอันนี้
ว่างามแฮะ <laughs> ปลูกมันมันหมักอันขึ้นแบบนี้เนาะงามเด้
มันหมักขึ้นอันนี้ค่ะแต่เฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำบ่เปื้อนนะนะ
มะฮุ่งก็เบิดแล้ว
บ่ได้เก็บกิน
อืม จะหวานแล้วบ่ผักยังบ่
ยัง
เพิ่นแป้งอันนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
หากะขะล้นขะล้นขี้ดิน เอาจกถูไปถูมา
<laughs> บ่ใส่หมวกบ่ใส่หยังเลยอันนี้
บ่ได้ใส่หาหมวกก็บ่เห็นแล้วบ่ใส่ดอก
เอาแบบนี้เลยพี่น้อง
เด้ แล้วก็
ผุ่นผุ่นขี้งัวเนาะ
เครื่อง อืมถือว่าเปียก
ทางบ้าน <laughs> ทางบ้านเฮานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องกินเองเนาะ
แต่ก็พักอะไรก็ปลูกว่าจะได้กิน
ไปฮอดพุ่นเลย อืม
ผักสะระแหน่ผัก
ตอนมาตอนนั้นเพราะว่าคือว่ากำลังขึ้นพัดลกถิ่มบ่
กินนั่นแหละ
เออ
มันหักบ่งามก็เลยลกออก
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเส้นรีบๆเนาะ
ไม่เห็นเพอมันบ่ได้มีปุ่นบ่หาปุ่นบ่มี
อืม
ไปหาปุ่นกับมันไก่แบบนี้เห็นไม่จ่อยเราไปเอาเออมันมันใกล้ๆนี่ก็เลยว่าสิไปเอา
แม่น เพิ่นก็เลยเอามาปลูกพี่น้องโอ้
ผัก
มีผักชี ผักกาด
ผักกาดผักซี
อืม
กาดมีสองแบบ ผักกาดส้มแล้วกับผักกาดอันนั้น กาดส้มกับผักกาดเขากินกับลาบอะนะ
ผักกาดผักกาดนี่เพิ่นหืนๆบ่มันหืนบ่
ผักกาดหินบ่
มันหินหน่อยหนึ่งเนาะ
ผักกาดเขียวนี่นะ
อืม
กับผักหอมป้อม
เทื่อหน้าถ่ายคลิปเพิ่นว่างามเนาะ
ไปถ่ายคลิปบาดี้นะงามคนละ
<laughs> มีผุ่นมีผุ่นเลยจ้ะใช้ผุ่นเนาะ
ที่บ้านผักหอมป้อมงาม
อืม
เอ๊ะให้ผักหอมป้อมกัน
ในผักหอมป้อมเพิ่นก็ทุบเนาะทุบแล้วก็มาหว่านพี่น้อง
ถูกแล้วก็ซื้อมาว่าน น้องละตีแล้ววานผักนี่
จักจักถงเท่าใด
ฮะ
ถงเท่าใดเนาะ
หกเจ็ดพัน
อืม
เดี๋ยวหน้าเสียแนวมันไว้
<laughs> ถงเจ็ดพันกีบ
เดี๋ยวหน้าแนวมันไว้
หว่านเลยจะจะสิหว่านแล้วบ่
ไอ้วางนี่นะอันนั้นแล้วแล้วใส่ฝุ่นแล้วเลย
เออ
มีแต่ถาปกเขาแหละ
หว่านแล้วก็รดน้ำบ่แม่นบ่
ว่าแล้วก็หดน้ำว่าแล้วก็เอาฝุ่นปกหน่อยหนึ่งแล้วก็หดน้ำหมดเลย
อืม อืม
หากเทวนี่ใครแต่บ่มีอันนั้นปานใดบ่มีหมด
บ่มีดอกดิน ถ้ามีก็รดส่วนแผบเด้
บ่มีหมด หดเผ็บเอาเนาะคือของไม่จอยเนาะ
คือแม่เพิ่นบอกนะแม่น หมดก็หายไปเลยพี่น้อง โอ้
ปลูกผักก่อนบัดนี้
ปลูกผักพี่น้องเอ้ย
ไปไทยในมื้อนี้นะ
ว่า มื้อนี้นะ หากะมานี่แหละแม่นยังบ่ได้ไปไสพี่น้อง
อยู่อยู่เวียกอยู่เฮือน
<laughs> เพราะว่าแม่จอยเพิ่นก็อั่นสร้างบ่ได้มาเนาะเรือนเพิ่นก็ บ่ได้ไป อืม
ว่าทว่าที่ว่าห่างเนาะ
จะคือหวานน้อยแท้
ฮะ
เฮาหวานให้แม่จอย <laughs> หลายล่ะ น้าน้อยๆก็บ่พอเลย
ว่าให้มันทั่วนานเท่าไหร่สุด
ขี้งัว บางบ่อนก็ใส่ขี้แบ้
ขี้แบ้ พระเจ้าหายขี้แบ้ขายได้อยู่ใดเฮือนสะเพงนะ
เออ หายขี้แบ้ขาย
จักสอบสอบสิบพัน
ขี้งัวก็งามคือกัน
สิบพันจักบาทปะ สามบาท สามบาทเนาะ
แม่นบ่
ประมาณสามบาทนี่สอบสามบาท สามบาทสิบพัน
เด้นานนี่เพิ่นปลูกแล้วพี่น้องยังอีกสองนานบัดนี้
อีกสองนาน
มีผักกาดดอกนำ
สี่ ผักผักชี
ปลูกไว้ใครแต่น้องเทวเพิ่นบ่ได้มาเนาะบ่ได้มากวน
มากวน อาบน้ำ
แม่นเพิ่นอยู่พี่น้อง
อันนี้พักกันนะ
ผัดหวานไหมทุบก่อนบ่
ทุบละให้มันบีออกจากหน่อยมันจะเกิดง่าย
อืม รดน้ำแล้วมันก็เกิด
พักอันนั้นได้ไงพักผักซี
อืม ผักชีลาวบ่หรือว่าผักชีไทย
ผักซีลาว บ้านเฮาอื่นผักหอมป้อมแหละ
แม่น ผักหอมป้อมหอมพี่น้องเอ้ยใส่
ชาวไทยเพิ่นก็สิเอิ้นผักชี
แจ่วใส่หยังก็ได้
ใส่เจียวใส่ลาบใส่ก้อยใส่ต้มใส่เกะ
ปลูกผักเนาะปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ยมีดินข้างเฮือน
มีเห็นข้างเรือ
มื้อนี้เพิ่นก็งดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปว่านนั่นก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะปลูกต้นนั้นอีกบัดนี้ก็
แม่เลยได้ตัวนี้ว่า
แล้วเลยบ่สามธงพี่น้องเอ้ย มีผักชีแล้วก็ผักอันหินกาดหินบ่
สีผักกาดตัวนี้
อืม
งานพ่อต้องได้เห็ดไปอีกงานหนึ่งเพราะว่าครัวหญ้าไว้แล้วคุดไว้เลยนะ
บ่ นั่นนี่บ่
งานทางหลังเจ้าเลย
อืม
ตัวนี้สิว่าหลังนี้
ไปหว่านต้นนั้นต่อพี่น้องทางหลังกับผักบัวเนาะเขียวงามแฮง
ทางหลังผักบัวปลูกพร้อมกันกับผักในนี่เลย
อืม
แต่บัดนี้ผักตัวนี้บ่งามบ่ดีใส่ฝุ่นเลย
อืม
เถียวกัดเอาเลย
มื้อนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนเด้อพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะ
บ่ได้ไปใช้เพราะว่า
อืม
เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปข้างนอกเพื่อนไม่จ่อยก็บ่ได้ไป
แม่น
เล็บน้อยนั่น นอกมาแต่บ้านพอดีอัน อืม กัดอันนี้แล้วก็ <laughs> พอดีมาแต่บ้านแล้วก็มาส่งข้าวนะเพราะว่าเพิ่นเคยมาส่งอยู่ตลอดเนาะทางบ้านเพิ่นเฮ็ดนา
อ๋อแต่ว่าตอนแบบมานี่ผัดก็เลยแบบโอ้เนาะเข้าโรงหมอซ้ำพี่น้องไอ้บัดนี้
แม่น มาส่งข้าวตลอดแต่ละเทื่อข้าวเอื้อยเบิดเพิ่นก็มาส่งนะเพราะว่าซาเล็มน้อยน่ะบ่ได้ซื้อข้าวกินได้พี่น้องมีแต่ทางบ้านเพิ่นมาส่ง
อืม แม่น แม่นแบบกินข้าวอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยอยู่พี่ก็เนาะ
ไม่แพง
ข้าวแพงพี่น้องเป๋าหนึ่งน่ะเจ็ดแปดแสนเนาะ
แล้วบัดนี้ก็
อืม
ตอนตอนเช้าๆหั้นนะ ตื่นมาตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้เพิ่นเจ็บบัดนี้
อืมแม่นแม่น
เจ็บแล้วก็จ้องแล้วก็นั่งลงเลยแบบตีงบ่ได้เลยนะก็บ่ฮู้ซาเล็มน้อยก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าคือตัวย่านน้องนะเจ็บใส่ติ่ง พอมันเจ็บแล้วมันเจ็บขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคันว่าเจ็บเบื้องซ้ายซาเล็มน้อยก็บ่ฮู้ซับได้ว่าใส่ติ่งเบื้องใดก็คือแต่ว่าใส่ติ่งแท้ๆใส่ติ่งมาอยู่เบื้องขวา
แม่น แม่น คิดว่าเป็นไส้ติ่งเนาะ ผัดว่าไข้แน่พี่น้องไปกวดเพิ่นว่าเป็นหยังก็
ไปกวดแล้วเพิ่นว่าเป็นเป็นนิ่ว
เป็นนิ่วเนาะ อืมนิ่ว
นิ่วมาไขลังมันอยากลงมามันอยากออกทั้งทั้งทั้งท่อปัสสาวะนะ
อืม แม่นมันเลยเจ็บ
แต่มันเจ็บบัดนี้
อืม
เพิ่นว่ากวดนะเพิ่นว่ามีประมาณสามอันนี่แหละ
อืม
มีประมาณสามอันแต่มันบ่ทันใหญ่ไปได้ซ้ำซ้ำเม็ดมักสลีตัวตัวบ่ใหญ่ปานใดนะตัวน้อยลงมาเลย
อืมโดย แม่น
เพิ่นก็ใส่ข้าวน้ำให้ใส่แขนแล้วก็ซักยาเพิ่นว่า
อืม
ซักยาก็ยังเจ็บอยู่คือเก่า
แบบว่าไล่ไล่ให้มันออกหั้นแหละเนาะ
ซักยาประมาณ เพิ่นว่าอยากไล่มันออกอะไรแล้วก็นอนพังเบิ่ง
อืมมันผัดบ่ออกซ้ำ
ก็เริ่มน้อยก็โทรไอเที่ยวนะพาไปห้องหมอไปคลินิก
อืม
แล้วบัดนี้สเล็มน้อยก็เจ๊ลูกไปน้ำลัง เจ๊ไอเที่ยวไปน้ำลังแล้วคือว่าเพิ่นสิไข้โทรไปทำอิฐว่าไข้แล้ว
บัดไปฮอดเพิ่นว่าเจ็บบ่
บัดแล้วเพิ่นว่า บัดแล้วเพิ่นว่ามันเจ็บอีกเพิ่นว่า
เจ็บ อืม
แบบมันเป็นนิ่วแล้วมันบ่ทันออกมันเจ็บ
แม่นเพราะว่าแบบ อันมันคาอยู่ในหั้นเนาะ
แม่น
พี่น้องมีแต่ว่าแบบว่านี่ก็พอดีพาเพิ่นไปเอาอัน
แม่น
หักไม้พี่น้องเอายา
เพราะว่า ได้ยินอันตะกี้ว่าบ่าวพัดมีเนาะก็
แม่น โดย
ว่าคิดว่าไผก็ว่ามันเบิดแล้วหั้นนะแต่เล็มน้อยก็ฮ้อนใจบ่จักนะเฮ็ดแต่บ่าวพามีเพิ่นว่าว่า ให้น้องละตีเสร็จถามเบาเท่เบิ่งเพราะว่าน้องละตีเพิ่นเคยลื่นทางนั้นเนาะลื่นกับแม่เบาเท่ลื่นกับเบาเท่
อืมโดย แม่นแม่นเรื่องกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ให้น้องละตีเสร็จไปหาเพิ่นเพิ่นก็ว่ามีเพิ่นว่ามาโลดสิพาไปบูชาเอ้าว่าสิ
แม่นไปกับ
บัดทางบ่าวผัดเขาว่าว่ามันเบิดบัดแลบัดนี้น้องละตีก็สะเลไปฮอดบัดโคกพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นเซโนเบิดแหละพี่น้อง
พอดีเพิ่นว่าว่า ยังอยู่สิแบ่งให้
อืม
ก็เลยให้พ่อไอ้เที่ยวไปทางนี้นะไปโพนซิมพู
ทางนี้ก็ได้ทางนั้นก็ได้ดิ
บัดนี้เผื่ออยู่เฮามาฮอดก่อน แล้วพอดีต้มกินตัวของที่เฮามาก่อน
แม่นมันก็เลยแบบดีขึ้นแน่เนาะไข้กว่าเก่าบ่
ตัวนั้นนะบ่ทันได้กิน กินแล้วก็เจ็บอยู่คือเก่าแล้วจนว่ากลางคืนกับบ่ได้นอนสเล็บน้อยกับแม่ก็พากันบีบเอาเพิ่นก็เจ็บเพิ่นก็คดอยู่อะไรก็กิ้งไปกิ้งมาอยู่เลย
อืม อืม แบบ
จนว่า
จนแจ้งบ่หรือว่าจั่งใด
เด้อ ใกล้สิแจ้งแล้วว่าขออนุญาตนะเพิ่นไปเหี่ยวมันมันออกเพิ่นว่า
อืม อืม
มันมีแบบเป็นทับอิฐมันเป็นขุ่นๆออกครึ่งหนึ่งหลังจากเหี่ยวไปอีกเทื่อที่สอง เพิ่งไปแล้วเป็นใสๆแบบนี้
อืม
แล้วก็มีมีแนวออกมาทางในน่ะ เป็นคือขี้หักยานี่แหละออกคนออกมาแล้วก็
คือสิแม่นแหละเนาะมันคือสิออกมาแล้วเราอะ
แล้วก็มีตัวมันปุดออกตัวมันตกลงทางหัวของน้ำอะนะเราขออนุญาตนะพี่น้องเนาะเลยเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นว่าตัวนั้นน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เหี่ยวใส่กระตุกหั้นนะเฮาเราบ่เห็น
แบบว่าเราเหี่ยวใส่ห้องน้ำเลยเนาะใส่หัววิด
แม่น แล้วก็ตอนสายๆเพิ่นเป็นเหี่ยวกับมันเป็นดำๆออก
อืม
เป็นคือเลือดกล้ามเลยนะมันออก
แม่น
แล้วเพิ่นก็เศร้าวันนี้ไข้เลยบ่ได้เจ็บบัดนี้
แม่นดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทำอิฐนำหมอเพิ่นให้ไป ไปหลังจากอยู่คลินิกแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใดมันก็บ่ออกซักยาเที่ยวแคนนี่ก็บ่ได้หลายบ่อน
อืม
แล้วก็ซักใส่ข้าวโพกใส่ก้นอีกแล้วก็เข้าน้ำก็เจ็บก็ดิ้นก็คดอยู่หั่นเลยแล้ววันนี้เพิ่นถามรายเทื่อแล้วมันก็ยังบ่ออกเนาะไปใส่ก็หึงเติบเพิ่นแนะนำให้ย้ายไปโรงหมอ
โรงหมอแข็ง
โรงหมอแขวงโรงหมอใหญ่นี่แหละ
แม่น อืม
ไปกับเพิ่นว่าคันไปก็ยังเก่งกับเพิ่นก็มีแต่ซักยาบ่ให้มันเจ็บหั้นแหละเพิ่นว่าถ้ามันบ่ออกแท้ๆก็ให้ไปยิงออกไปปาดออกอยู่เวียงเพิ่นว่า
อืม อยู่เวียงอยู่ไทยเนาะ
เวียงกับอยู่ไทยอยู่สวรรค์บ่มีเพิ่นว่า
มันอยู่ลาวมันบ่บ่มีพี่น้องเอ้ย
ก็เลยพากันโทรมาบ้านหาพ่อหาแม่แล้วพ่อแม่ก็สิลงมาบัดนี้บัดนี้ก็ตอนมาก็มาอยู่เฮือนท่า
อืมโดย
มาอยู่เฮือนท่าคือแต่ว่าหมอว่ามันบ่เป็นหยังแต่แต่ถ้าต้องอดความเจ็บให้ได้เพิ่นว่า
แม่นแบบว่าถ้ามีหากไม้หยังเพิ่นก็ให้กินเนาะแม่นบ่
เพิ่นว่าให้กินยาหักไม้น้ำหมอเพิ่นบอกหั้นนะกินยาทางลาวน้ำถ้าบางคนมันถึกมันก็ออกหั้นนะ
อืม อืมโดย แม่นแล้ว
ก็เลยพากันแบบแบบพามีอะไรบอก ก็เลยพากันไปกับน้องละตีหาน้องละตีพาไปพอสเลมน้อยก็บ่ฮู้
อืมโดยพี่น้องเอ้ย
บอนนะพี่น้อง
ไปก็พากันหลงทาง <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้องละตีว่าลงทางกันว่าไปบ่ไกลๆพี่น้องเอ้ย
หลงทางแน่เนาะหนทาง
หากแต่ก็คุ้มค่าได้มากกับมากินมันก็ออกหั้นนะ
ได้ได้มากินผัดออกเนาะมันดีบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ตะกี้ก็อุกใจให้และยันได้ไปผ่าตัด
อืม ผ่าตัดอิหยังโอ้เสียเงินหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
อยู่ไทยหรือว่าอยู่เวียงพุ ค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ
ทั้ง แม่น
ก็เคาะขอดลอดเล็ม
แม่น
ได้ไปก็ได้
เฮ็ดจั่งใดเนาะเป็นแหละ
แล้วก็ เป็นแล้วก็ยานย่านน้องเจ็บน้องปวดนะ
อืม
ตอนมาแต่ห้องหมอน่ะพอดีมาเห็นพระธุดงค์มานำทาง
<laughs> แม่นพากันนั่งบ่
พาน้องมานั่น ฮะ
พากันนั่งติ
แล้วก็พากันนั่งเลย
อืม
กับน้องกับอันพ่อไอเทวแล้วก็พากันนั่งลงคันสิไปขี่รถจักรผ่านไปก็ แบบเพิ่นน่ะลายอีหลีได้ร้อยปลายองค์นี่แหละก็ชวนน้องว่า
อืม
นั่งก้อนว่า
อืม
นั่งแล้วเฮากนบเฮาบ่มีหยังถวายหยังทานก็ยังว่าพากันนั่งนบน้องก็เจ็บอยู่หั่นแหละก็อดเอาเด้อว่าบอกน้องว่าอดเอา
อืมโดย เจ็บก็อดเนาะ
แล้วก็ให้น้องนั่นระนึกเอาว่าให้ดีให้เศร้าอะไร แล้วน้อยก็
อืมโดย
ทั้งดีใจเห็นพระธุดงค์ในทั้งน้องก็เจ็บนะจนน้ำตาสิไหลเพิ่นเลยคือแต่ว่าโอ้ยสาธุเด้อให้น้อง ให้ให้น้องขาน้อยเศร้าเด้อคือในใจนะนบมืออยู่กับจมอยู่ในใจอะไร
อืมโดย
บัดแรกกับ เนี่ยพ่อบางองค์เพิ่นก็ถามหั้นนะเพิ่นก็ว่า
อืม
เป็นหยังเขนนะแบบมันมีอันเพิ่นใส่สโลมแล้วติดอันนั้นมานำหั่นเด้
แม่น
อันลอกเข็มบ่หยังเลยเพิ่นติดให้มา
อืม
อันผ้าติดมันติดมาแล้วก็เพิ่นก็ถาม เพิ่นก็อวยพรให้ว่าหายไวๆเด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าว่านะ
โดย
แต่เล็กน้อยก็โอ้ย เห็นพระธุดงค์แบบนี้นะดีใจได้เพิ่นอวยพรให้เพิ่นแบบคือสิแบบ
ดีใจบ่
เพิ่นคือสิมีบุญหลายนะเพิ่นบอกเฮาในนั้นก็สิเละสิดีสิไข่แหละ
อืมแม่น บุญหลายแล้วเศร้าแล้วเนาะใครเลยพี่น้องเอ้ย
อืม บัดนี้ก็มาเห็นพระธุดงค์แล้วถามเพิ่นนะ ประมาณร้อยสามสิบปลายองค์นี่แหละ
แม่นเพิ่นกายไปบ่
เพิ่นกลายไปนำทางทางแดงนี่แหละ
กายบ้านสายบุญพี่น้องเอ้ย อืม
ย่างแข่งแดดออกไปผู้โทษทางใหญ่พุ่นแหละ บัดนี้ก็มาเฮือนเลยก็เออถือว่าโชคดีเติบมากินยานั่นแล้วก็ออก แล้วก็เศร้า
ดีแล้วเนาะใครแน่พี่น้องเอ้ย
เมฆก็อุกอะไร
บูชาเอาก็บ่ได้แพงเนาะ
แม่น
แม่น
ไปบูชาคือว่าสีลายเซนนั่นแหละ
เพิ่นก็เอาเงินไปให้พี่น้อง
มันไปไปถามนะเพิ่นเอานำเท่าไหร่ประมาณสามสามสิบพันนี่เนาะ
อืม โดย
น้องละตีพา
มาบ่แพงพี่น้องเอ้ย
เมบาวเทพาไป
เพิ่นก็รู้จักหั้นนะเพิ่นว่าว่าถ้าว่าบ่ดีก็ต้มกินหลายเทื่อหั้นนะลองเบิ่งว่า
โดยอันนี้นะต้มนะสามหม้อได้รวมเบิดนะ
อืม อืม
ตอนหัวค่ำมาแล้วก็ต้มสองคือสองหม้อ
สามหม้อแล้วก็กินไปเรื่อยๆเนาะ
สามหม้อแล้วก็
กินจนอันนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
บัดมันออกแล้วก็กินไปเลยเดี๋ยวนี้ก็กินอยู่
อืม
ให้มันออกไปเรื่อยๆนะ ไปเลยว่าบ่ได้ออกไปใส่พี่น้องเลย
เจ็บพี่น้องเนาะเจ็บทรมานเลย
เจ็บจนกิ้งจนเกือกจนว่าแบบกว่าฮอดเขาสิเกิดลูกคุณบ่จัก
คือ คือเป็น เป็นเป็นไส้ติ่งอิหยังเพิ่นปาดออกแล้วก็แล้วเนาะอันนี้ผัดอืม
แม่นใช้ติ่งพัดทาอันนี้พัดทาจนมันออกเอง
อืม
ต้องได้กินน้ำหลายๆเพิ่นบอกแล้วก็
อืม
กินหวานน้ำเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยยังว่าก็เลยว่า
เลย
ปีใหม่ผัดว่า
ปีใหม่ผัดเจ็บปวดซ้ำเนาะ
เจ็บปวดทำนี่โอ้ย
โดย
ถ้าใครแต่มันเศร้าแล้ว
แล้วแหละ
วิทย์เลยพี่น้องเลย
แม่น
แม่ก็โทรมาบอกแม่ก็ถึงจะให้ได้ลูกชายเพิ่นเจ็บ
<laughs>
พอดีขั้นขั้นแม่นอยู่บ้านนะแห้งฉีกกระเต็ก
ยังยากนะเนาะ
มันอยู่ไกลห้องหมออยู่บ้านนะไกลแล้วก็ทางยาก
อืมบ่คือ
เพื่อสิขับรถไปก็บ่ได้ง่าย
แม่น อยู่พี่ผัดสะดวกอยู่พี่น้องเนาะ
มาพี่ สะดวกอยู่เฮาไปวิทย์แต่นี่แล้วก็ หนทางยางแล้วก็ไข่หั้นนะ
มันใกล้เด้อยู่พี่นะ
มันใกล้ห้องหมอเพิ่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมโดย
มันอยู่แถวบ้านแบบ เพื่อสิไปพ่อเพิ่นลางเทื่อคลินิกก็เพิ่นบ่ได้เปิดซับ
อืม
เพื่อฮอดโมงฮอดยามเพิ่น
แม่นอยู่พี้น่ะสะดวกพี่น้องแบบว่าเราบ่มีรถอิหยังก็แบบโทร
เมื่อคืนนี่จนว่าโทร
อันนั้นก็ได้
จนว่าหาเบอร์รถแท็กซี่ไว้เด้
อืม
ถ้าสิหารถโรงหมอกับแถวบ้านเฮาผัดโบอันนี้เนาะ
แม่นแบบบางทีแบบคือกู้ภัยอิหยังนี่ก็บางทีก็บ่ได้มาค่าแล้วก็บ่มา
ค่าเนาะ รถคันเดียว
แม่น มันยากพี่น้องมีแท็กซี่นี่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือกัน
ในโรงหมอ แม่น
เพิ่นไปส่ง
เขาก็เขาก็บอกเพิ่นมาเอาอะนะจะเป็นเลยเนาะมันบ่มีรถขี่รถจักรผัดมันแฮงยากยันครึ่งบ่ได้อะนะ
แม่น ยาก <laughs> เพื่อสิฮอด
เพิ่นเจ็บยันมันเจ็บแฮงเลยยันครึ่งบ่ได้ ก็เลยโอ้ยว่ะ
แล้วแล้วบ่
ดีย้อนยาตัวใดก็ขอแต่มันออกว่ะกินเบิด
<coughs> แม่น
ไปหามาเบิดกูยา
แล้วแล้วบ่บัดนี้
แล้วเลยยังแต่เอาฝุ่นโปกแล้วบัดนี้ว่าเอาไปเรื่อยๆบัดนี้ลืมข้าว
อืม <laughs>
ยังอีกนานหนึ่งสิขุดต่อไปพุ่นแหละยังพักอันนี้
อืม
เอาฝุ่นโปกก็เด้อบัดนี้ วานฝุ่นถมก็เด้อบัดนี้
หว่านพุ่นพี่น้องบัดนี้ เพิ่นหว่านผักเนาะสามนาน
งามงานงานที่สี่
หน่อยก็เกิดเกิดขึ้นงามปานหยังเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อให้งามหรือบ่งาม
<laughs> ปลูกผักธรรมชาติได้พี่น้องอันนี้ หว่านพุ่นขี้งัวพู้
อืม
บ่มีปุ๋ยจักดีเนาะ
ฝุ่น ฝุ่นสอบหนึ่งก็พอ
อืม
จะได้ไปเอาไม้หนาก่อน
ใส่หลายๆรสมันจะงาม
ไปเอาอยู่เพื่อนนั่นไม่จ่อยและทางนั้นแหละ
<laughs> อืม ผักหอมบัวนี่ก็พอได้ใส่แจ่วเด้อพี่น้องไอ้ผู้
ไม่เห็นว่าได้ใส่เจียวเก็บไปใส่แกงหั่นแกงนี่นะ
อืมแม่น
มาบวบกันนะ แกล้างขึ้นบวบกัน อ่ะก็เอาขี้เบ้ใส่
อืม พี่น้องมามาบัดนี้ก็มาห่มแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> คำว่าห่มพี่เลย
ตากแดดแล้วอยู่ในห่ม
คำว่าห่มก่อน
<laughs> มา กินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี้หรือยังยังบ่
เอ้ย กินแล้ว
กินแล้ว อืม มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเอ้ยพอดี อยู่เฮือนก็ปลูกผัก น้องก็บ่สบายปานใดพี่น้องใครแต่ว่ามีทั้งแม่เพิ่นมาเนาะ
โดย โดยเบิ่งช่วยกันเปลี่ยนกัน
เพิ่นก็มาเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แต่กินต้มข้าวเพิ่นน่ะยังกินข้าวบ่ทันได้ปานใด
แม่น เพราะว่ากินอันนั้นนี่มันก็พิษเนาะแล้วก็บ่แม่นพิษว่าแบบมันอยากออกทางเก่าพี่น้อง <laughs> อืมเห็นเป็นห้างเนาะกินแนวอันแบบป้าอิหยังกะ
เพิ่นเพิ่นห้า
โดยพี่น้องมามื้อนี้กันเนาะก็มีทาง เอื้อยใจดีกับแม่เพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าเนาะ เพิ่นก็เห็นในทางคลิปไอ้พะมีแล้วก็คลิปเฮาหั้นแหละ
โดย
เห็นไปถ่ายเฮือนแม่จอย พี่น้องไปซอยแม่จอยเพิ่นก็เลยว่าฝากเงินมาให้ ก็เอาซำว่าเป็นของขวัญปีใหม่หั้นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากมามื้ออันนั้นเลย
โดย
แต่ว่าคาเวียกพี่น้องเอ้ยก็เลยมามื้อนี้เนาะมามอบให้เพิ่น อ่าคนละห้าสิบดอลเนาะ
ห้าสิบดอล
แม่น
เป็นบ่ฮู้ว่าเล่นเงินเท่าใดนะเด็ก
บ่ฮู้ก็พอดีแบบให้ทางร้านเพิ่นแบ่งมาเลย
เออ โดยโดย
คนละล้านกว่าพี่น้องเอ้ยล้านหนึ่งกับ อันสาม สามสิบห้าพันบ่เจ้านับเบิ่งก่อนก็ได้
โดย มันก็ได้นับไปก่อน
นับเบิ่งก่อนพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าสามสิบสามสิบห้า
แม่นบ่ แม่น
ล้านหนึ่งกับสามสิบห้าพัน
แม่น เป็นเงินกีบเนาะพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง แต่เล็บน้อยก็ได้เงินปีใหม่เนาะพี่น้อง
โดย <laughs> โดย
เงินเฮงเนาะพี่น้องมีแนวบดีก็ยังว่า
แม่น
ได้ถึงเงินเฮงน้องกับเพิ่นกับเขาของหมอกับไข้แล้วพี่น้องเลย
แม่นแม่น แบบนั้นบ่ดีก็ยังมีโชคอันนั้นเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สำว่าบุญหลายหั้นแหละเนาะกินหากไม้ก็ดีเลยแม่น
โดยมีโชคเข้ามาอยู่พี่น้อง แม่นกินแล้วมันออกค่ะนะ ตะกี้อุ๊บได้สะเล็มน้อยอุ๊บ
อืม
นั่งนกมืออยู่กันน้ำตาสิไหลได้ย่านแบบย่านมันเป็นแห้งนะพี่น้องเนาะ
แม่นเฮาก็เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องบ่เคยเป็นก็เป็นมาบัดเดียว
เคยเป็น เป็นบัดเดียวอยู่ซื่อๆก็เป็นเจ็บลงบัดเดียวแล้วก็
แม่น คิดหลายแหละ
เจ็บแล้วก็เว้าก็ยังบ่อยากได้ชันโดดๆมันเจ็บแห้งนะ
แม่น เจ็บแบบบ่หยุดจักเทื่อเลยพี่น้องมีแต่แรงขึ้นหั้นแหละเนาะ
บ่ เจ็บแห้งขึ้นแล้วก็บ่บ่ได้ว่ามันก็เจ็บบุ่มบุ่มอยู่หั่นแล้วก็แห้งขึ้นเจ็บ
อืม อืมโดย
แล้วก็แห้งขึ้นอยู่หั่นแหละ
อืม ก็อย่าดอกเนาะเซาแหละบ่เป็นหยังดอกบัดนี้ก็พี่น้องเอ้ย
โดยค่าแต่เช้าเลย
<laughs> บุญหลายแหละมันดีแล้วก็ได้
โดย
มีแต่ให้ทางเจ้าก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่กับเอื้อยเพิ่นเด้อ
โดย
โดยชื่อเพิ่นแม่เมียนกับเอื้อยสมร
โดย
โดย
แต่เล็มน้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เมียนแล้วก็เอื้อยสมรเนาะ
โดย
ที่เห็น อันที่ชาวเล็มน้อยได้ไปช่วยแม่จ้อยแล้วก็เพิ่นก็เห็นในความตั้งใจเนาะชาวเล็มน้อยเนาะก็ชาวเล็มน้อยก็ตั้งใจอีหลีได้พี่น้องไปช่วยเพิ่นแต่บ่ได้เคยคิดว่าแต่แรกๆทำอิฐเลย
โดย โดย แม่นแม่น โดย
บ่ได้เคยคิดว่าสิ อยากหวังผลตอบแทนหยังแต่สิ่งใดพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นมีแต่ช่วยเพิ่นด้วยความจริงใจเนาะ
มี มีแต่ไปช่วยด้วยความจริงใจแล้วก็ชาวเล็มน้อยก็อาศัยว่า
อืม
ได้ถ่ายคลิปนำเท่านั้นแหละพี่น้องเพราะว่าบ่าวพามีเพิ่นก็อีตนเพิ่นชวนไปถ่ายคลิปนำ
โดยแม่น อืมโดย
เพิ่นพาลูกก็เอาไปเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเอาซอยกับน้องลาตีเพิ่นว่า
แม่นแม่น
แต่เล็มน้อยก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
โดย
ที่เพิ่น ฝากเงินของขวัญปีใหม่มาให้เนาะแต่เล็มน้อยก็พอสิได้เอามาใช้ในครอบครัวหั่นแหละพี่น้อง
โดย แม่นซื้อนมหั้นแหละเนาะ <laughs> แม่น
ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ซื้อนมเป็นหลักๆนะพี่น้องซื้อนมให้ไอเทวน้อย
โดย
พอได้เพิ่นได้กินนมอะไรพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือนมพี่น้องเอ้ยแต่เล็มน้อยก็ขออวยพรให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
โดย
ปีใหม่ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่เฮงๆรวยๆเบิดถึงคนในครอบครัวเฮือนซ่านเพิ่นและถึงญาติพี่น้องเพิ่น
โดย โดย
เบิดทุกคนเนาะขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้มีแต่ความสุขนั่นแหละพี่น้อง
โดย
คันว่าขึ้นชื่อว่าความสุขก็คือเหมือนทุกอย่างเลยมีทุกอย่าง
แม่น
สุขกายและก็สุขใจเนาะพี่น้อง
โดย
ถือว่าครบเบิดพี่น้องเอ้ยคันว่าขึ้นว่ามีความสุขเนาะ แต่ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆปีใหม่พี่น้อง
โดย
ครอบครัวเฮือนซ่านมีแต่ความสุขไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยสิ่งบ่จบบ่ดีก็บ่ให้มาใกล้มาซูนเพิ่นจักเทื่อพี่น้องให้เอาหลีกเอาเว้นหนีไปไกลๆเด้อพี่น้องปีใหม่แล้วก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงสุขภาพอะไรสำคัญพี่น้องเอ้ย
อิ โดย แม่น
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดครอบครัวเฮือนซ่านญาติพี่น้องเพิ่น เบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเงินปีใหม่มาให้สาวแหลมน้อยก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
อืมโดย อืมโดย <laughs> ดีใจแฮงเนาะ
ดีใจได้สาวแหลมน้อยได้เงินมาซื้อนมให้ลูก
<laughs> ไปซื้อนมให้น้องเทวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปนำโอ้เห็นแม่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดซอยเนาะ
โดย ซื้อนมแล้วก็ซื้ออันน้ำพริกเกลือแป้งนัวในเฮือนในชานนี่แหละพอได้ใช้ในเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม อืมโดย อืมแม่น เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ให้เพิ่นไปรดผักก่อนแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ค่ำแล้วพี่น้องเนาะว้า
กำลังปลูกผักอยู่
โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนได้บัดนี้เนาะ
ได้เงินหลายพี่น้องเอ้ย โดย
โดยสบายดีเด้
สวัสดีเด้อพี่น้อง
อ โดยพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยก็มามอบเงินให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะ โดยคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะทางเอื้อยสมอนกับแม่เมียนเพิ่นพี่น้องเนาะโดยที่ว่าฝากเงินมาให้ทางเอื้อยแรมแล้วก็ทางแม่ตู้พี่น้องคนเดียวกันนั่นแหละเนาะปีใหม่เพิ่นก็อยากฝากมาให้เป็นของขวัญพี่น้องเอ้ยแต่ละคนเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ขอตัวไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี